สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Politics on Films รายการที่จะชวนทุกคนมาคุยหนังเพื่อเปิดพื้นที่การเมืองเศรษฐกิจและสังคมในมิติใหม่ๆ ผ่านภาพยนตร์ หลายๆ คนอาจยังไม่รู้นะครับว่านอกจาก Matchbox Podcast จะทำ podcast การเมืองในคอนเซปต์ที่ว่าการเมืองเป็นเรื่องกินขี้ปี้และนอนแล้ว พวกเราเนี่ยยังได้ทำ Politics on Films เอาไว้ทุกคนมาแลกเปลี่ยนความเห็นทางการเมืองผ่านหนังกันด้วยนะครับด้วยความที่ Politics on Films ตอนนี้เนี่ยเป็นตอนแรก ผมอยากจะขอเล่าคอนเซปต์คร่าวๆก่อนละกัน Politics on Films จะเป็นรายการที่คุยหนัง รีวิวหนัง ในมิติเศรษฐกิจสังคมและการเมืองเป็นหลักนะครับ อาจมีการสปอยเนื้อหาตามประเด็นที่จะต้องมีการพูดถึงบ้างนะครับผม แต่อย่างไรก็ตาม เราจะไม่นำหนังทั้งเรื่องมาเล่าอย่างแน่นอน ทั้งนี้เราเชื่อว่าการสปอยที่สอดคล้องกับการมีประเด็นในการนำเสนอนั้น จะช่วยทำให้การวิพากษ์วิจารณ์ภาพยนตร์ รวมไปถึงตัวหนังเองเนี่ยมีความสมบูรณ์และมีคุณค่ามากขึ้นครับ นอกจากนี้อาจจะเป็นส่วนช่วยเสริมให้ผู้ฟังบางคนที่ไม่เคยดูภาพยนตร์เรื่องนั้นๆมาก่อน มีความอยากรู้อยากเห็นมากขึ้น จนตามไปดูกันต่อได้ในอนาคตนั่นเองครับ เอาละครับ ขอเปิดศักราช Politics on Films ด้วยภาพยนตร์เรื่อง Snowpiercer ยึดด่วนวันสิ้นโลก Snowpiercer ผลงานจากผู้กำกับมากฝีมือที่เพิ่งได้รับรางวัลออสการ์จากสาขาผู้กำกับยอดเยี่ยมอย่าง Bong Joon-ho หลายๆคนอาจจะรู้จักเขาจากผลงานดังเรื่อง Parasite นะครับที่ได้รับรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมในปีเดียวกัน หากแต่ก่อนหน้านี้ Snowpiercer ในปี 2013 ก็เป็นผลงานเชิงเสียดสีที่โด่งดังของเขามาก่อน โดยการทำรายได้ทั่วโลกสูงถึง 68 ล้านเหรียญสหรัฐ จากทุนสร้างเพียง 40 ล้านเหรียญสหรัฐก่อนที่ภาพยนตร์แนวเสียดสีสังคมและชนชั้นของ Bong Joon-ho จะมาเข้มข้นในภาพยนตร์เรื่อง Parasite แนวคิดเรื่องการใส่ชนชั้นลงไปในพล็อตหนังของเขาเริ่มเด่นชัดมาตั้งแต่ Snowpiercer เลย โดย Snowpiercer เป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นดราม่าไซไฟหรือถ้าพูดเป็นไทยก็แนวต่อสู้คลุกเคล้าไปด้วยเรื่องดราม่าและมีความเป็นวิทยาศาสตร์ปนอยู่นั่นเองนะครับซึ่ง Snowpiercer เป็นการดัดแปลงมาจากนวนิยายเรื่อง Le Transperceneige เขียนโดยชาร์ค ร็อบ เบนจามิน แรแกน และชองมาร์ค โรเซตผมอาจจะออกเสียงได้ไม่ถูกต้อง 100% นะครับ เพราะว่าเป็นภาษาฝรั่งเศสเนาะกล่าวถึงเรื่องย่อกันสักหน่อย Snowpiercer เป็นการดำเนินเนื้อเรื่องบนรถไฟขบวนหนึ่ง ซึ่งเป็นขบวนสุดท้ายของโลกที่มีเผ่าพันธุ์มนุษย์หลงเหลืออยู่ ภายหลังความล้มเหลวของการปล่อยสารที่ชื่อว่า CW7 เพื่อแก้ไขปัญหาโลกร้อน การปล่อยสารนี้ได้เปลี่ยนโลกมนุษย์ไปตลอดกาล เพราะมันทำให้โลกเราเนี่ยจากที่ร้อนเกินไปเกินไปเป็นเย็นเกินจนคนอยู่กันไม่ได้ ซึ่งไอ้รถไฟขบวนสุดท้ายของโลก มันดันสามารถขับเคลื่อนด้วยเครื่องจักรที่ไม่มีวันหยุดทำงาน และจะวิ่งวนรอบโลกไปเรื่อยๆ โดยทำหน้าที่เสมือนเป็นตัวแทนของโลกเก่า ให้มนุษย์อาศัยอยู่นั่นเองนะครับการเปลี่ยนผ่านโลกจากใบกลมๆ มาสู่โลกที่เป็นขบวนรถไฟนั้น สิ่งหนึ่งที่ถูกนำมาจากโลกเก่าด้วยนั่นก็คือชนชั้นในสังคม ซึ่งเป็น main point ที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องการนำเสนอมากกว่าโลกที่มันชิบหายอยู่ข้างนอกอีกนะครับ โดยภาพยนตร์เรื่อง Snowpiercer พยายามเน้นไปที่สภาพจิตใจ ความนึกคิดของคนในแต่ละชนชั้น ที่ถูกแบ่งไว้อย่างชัดเจน พวกที่จ่ายตังจำนวนมากเพื่อขึ้นรถไฟก็จะเป็นพวกชนชั้น First Class จ่ายตังน้อยลงมาก็จะเป็นพวก Economy Class และพวกที่ขึ้นฟรีก็จะเป็นพวกชนชั้นล่างสุดนั่นเอง โดยระดับของคุณภาพชีวิตก็จะแตกต่างกันไปนะครับ พวกชนชั้นล่างจะอยู่ท้ายขบวน ซึ่งมีความเป็นอยู่คล้ายๆกับสลัม แออัด คนเยอะ ไม่มีของกิน ไม่มีของใช้ กินแต่แท่งโปรตีนสีดำที่ทำมาจากของที่ไม่น่ากินเลยล่ะครับ ซึ่งคนที่มีชนชั้นสูงมากกว่าคนพวกนี้ ก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าอย่างแน่นอน อย่างเช่น การได้กินซูชิ การมีเวลาว่างอ่านหนังสือในสวน และการจัดปาร์ตี้ จนกระทั่งวันหนึ่ง พวกคนท้ายขบวน เริ่มทนไม่ไหวกับชีวิตที่มีอยู่อย่างบัดซบ และทุกข์ทรมานแบบนี้มานานนับ 7 ปี จึงลุกฮือขึ้นเพื่อทำการปฏิวัติชนชั้น โดยมีเป้าหมายคือการไปถึงส่วนหัวของขบวนนั่นเองนะครับการปฏิวัติที่เริ่มต้นด้วยการนำแบบไม่ได้ตั้งใจเท่าไหร่ของตัวละครเอกชื่อเคอร์ติส รับบทโดยคริส อีแวนส์ เจ้าของบทบาทกัปตันอเมริกานั่นเอง ที่นำบรรดาเหล่าประชาชนคนท้ายขบวนต่อสู้ผ่านแต่ละโบกี้อย่างเจ้มจน โดยมีนำกุ๊กมินซูที่รับบทโดยซองคังโฮ และโยนาที่รับบทโดยโกอาซอง สองนักแสดงคู่ใจของผู้กำกับบงจุนโฮ จาก The Host อสูรนรกกลายพันธุ์ และอีกหลายๆเรื่องนะครับตัวละครเชื้อชาติเกาหลีทั้งสอง เป็นคนคอยเปิดประตูให้เคอร์ติสกับพรรคพวกผ่านไปได้ในแต่ละตู้ขบวนนั่นเอง ชนชั้น การลิดรอนสิทธิ การกดขี่ระหว่างชนชั้น และการปฏิวัติ แค่พูดก็การเมืองแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครชอบพล็อตหนังแบบมีประเด็นทางการเมืองและสังคมแบบนี้ เห็นทีจะพลาดไม่ได้เลยนะครับลืมบอกไปนะครับว่า Snowpiercer ถูกนำมาฉายในเวอร์ชันซีรีส์ผ่านทาง Netflix แล้วนะครับ ซึ่งทางเราก็จะขอนำภาพยนตร์ Snowpiercer ในปี 2013 มาเคาะสนิมกันสักหน่อย ก่อนที่พวกเราทุกคนจะไปดูในเวอร์ชันซีรีส์ที่จะเป็นการเล่าเรื่องก่อนเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนรถไฟขบวนสุดท้าย และก่อนที่โลกจะวิบัติ ทุกคนสามารถดูตัวอย่างได้ที่ช่อง NetflixThailand หรือดูผ่านช่องทาง Netflix ได้โดยตรงเลยนะครับ เอาละครับ เป็นที่รู้กันดีว่า 7 ปีที่ผ่านมา Snowpiercer เป็นภาพยนตร์ที่แฝงไปด้วยแง่มุมของมิติการเมืองอย่างไม่ต้องสงสัย จนผมคิดว่าคนที่ชอบหนังที่ซ่อนมิติการเมืองสังคมเอาไว้เนี่ยจะต้องคุ้นหูกันอย่างแน่นอน ก่อนที่เราจะไปคุยกันถึงในเรื่องชนชั้น อันเป็นปมขัดแย้งหลักของเรื่องนี้ เห็นทีผมคิดว่ามีประเด็นหนึ่งที่เราจะต้องพูดคุยกันก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำให้การมองประเด็นเรื่องชนชั้นมันชัดมากขึ้น นั่นก็คือประเด็นที่ว่าชนชั้นมันถูกเปลี่ยนผ่านจากสังคมเดิมที่มันชิบหายไปมาสู่โลกใหม่ในขบวนรถไฟนั่นเอง โดย Snowpiercer ทำให้เราเห็นได้นะครับว่าระบบชนชั้นในสังคมมันไม่ได้ถูกแช่แข็งไปกับโลกที่เย็นเฉียบ หากแต่เมื่อมีการสร้างโลกใหม่สังคมใหม่ขึ้นบนรถไฟ ระบบชนชั้นมันถูกนำมาปรับใช้ด้วยเหมือนเป็นมรดกที่ตกทอดต่อกันมา ส่วนตัวผมเองผมมองว่าเมื่อเราวิเคราะห์กันถึงพื้นที่ที่เนื้อหาของภาพยนตร์ดำเนินเรื่องอยู่นั้น รถไฟและระบบทั้งหมดในรถไฟมันก็คือตัวแทนของโลกทุนนิยมแบบที่มันพังทลายไปในโลกเดิมนั่นแหละครับ ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่ ซึ่งในภาพยนตร์ก็ได้ฉายและสร้างให้รถไฟเนี่ยเป็นโลกที่ขับเคลื่อนด้วยระบบทุนด้วยเครื่องจักรต่างๆนั่นเอง เราจะสังเกตได้ว่ามักจะมีคำพูดที่ว่าเครื่องจักรคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ส่วนตัววิลฟอร์ดซึ่งเป็นเจ้าของรถไฟคือพระเจ้า ซึ่งในมุมมองของผมมันค่อนข้างสะท้อนให้เห็นนัยยะของการสร้างโลกแบบทุนนิยมบนรถไฟที่ไม่ต่างจากโลกเดิมเลยล่ะครับ นอกจากนี้ยังมีคำพูดประมาณว่าเครื่องจักรเหล่านั้นไม่เคยล้มเหลวนั่นเอง พอพูดถึงการเปลี่ยนผ่านแบบนี้ ผมนึกถึงแนวคิดของคาร์ล มาร์กซ์ที่ชื่อว่าประวัติศาสตร์แบบวัตถุนิยมเลยนะครับ ที่เป็นการอธิบายพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของรูปแบบในการผลิตแบบต่างๆของสังคมมนุษย์ โดยมาร์กซ์ได้อธิบายถึงความสัมพันธ์ทางการผลิตตั้งแต่ยุคโบราณแบบชนเผ่าไล่มาจนถึงยุคทุนนิยม ซึ่งแต่ละช่วงเวลานั้นความสัมพันธ์ทางการผลิตมันจะก่อให้เกิดความแตกต่างระหว่างชนชั้นเกิดขึ้นในสังคม พูดง่ายๆก็คือมีคนเป็นผู้ปกครองในการควบคุมการผลิต และมีผู้ที่อยู่ใต้การปกครองที่คอยตอบสนองระบบการผลิตด้วยแรงกายของตัวเอง ซึ่งในโลกทุนนิยมก็จะเป็นนายทุนกับผู้ใช้แรงงานนั่นเองนะครับ ในหนังเรื่อง Snowpiercer ผมวิเคราะห์ว่าภาพชนชั้นและความขัดแย้งระหว่างชนชั้นเป็นสิ่งที่ชัดเจนมากๆเลยล่ะครับ ระหว่างกลุ่มชนชั้นล่างที่อยู่ท้ายขบวนกับกลุ่มชนชั้นนายทุนที่เป็นผู้ขับเคลื่อนรถไฟขบวนนี้นั่นเอง เมื่อเรามองเห็นภาพของขบวนรถไฟที่เป็นภาพแทนของระบบทุนนิยมแล้ว สิ่งที่เกิดควบคู่กันแล้ว Snowpiercer ก็ถ่ายทอดออกมาได้อย่างตรงไปตรงมานั่นก็คือการกดขี่ระหว่างชนชั้น ชนชั้นบนรถไฟประกอบไปด้วยคน 3 ชนชั้นนะครับ นายกรัฐมนตรีเมสันที่รับบทโดยทิลดา สวินตัน พูดไว้อย่างชัดเจนเลยว่าชนชั้นบนรถไฟประกอบไปด้วยชนชั้น First Class ที่จ่ายเงินเพื่อขึ้นรถไฟเปรียบเสมือนชนชั้นสูงของสังคม มีคุณภาพชีวิตที่ดี ใช้ชีวิตอย่างสบาย และเมาสารเสพติดที่ชื่อว่าโคนอลไปวันๆ มีบริการอบซาวน่า มีโรงเรียนสำหรับลูกหลานของตัวเอง กินซูชิ มีเวลาว่างอ่านหนังสือ ชนชั้นที่ 2 คือ Economy Class ชนชั้นนี้ในภาพยนตร์ไม่ได้นำเสนออย่างชัดเจนนะครับ หากแต่มีการพูดถึงเท่านั้น ส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมคิดว่าผู้เขียนบทและผู้กำกับกำลังต้องการนำเสนอมุมมองของชนชั้นกลาง ที่สุดท้ายก็ปรับตัวและแตกสลายไปร่วมกันเป็นชนชั้นนายทุน ซึ่งก่อให้เกิดความขัดแย้งเพียงแต่ชนชั้นผู้ปกครองกับชนชั้นผู้ถูกปกครองเท่านั้น โดยชนชั้น First Class เปรียบเสมือนชนชั้นผู้ปกครองหรือ The Ruling Class ที่สามารถครอบครองพลังในการผลิตทุกอย่างได้ในสังคม นั่นก็คือรถไฟ รวมไปถึงการถือครองพลังทางปัญญา หมายถึงการกุมอำนาจในการให้ความรู้ ความเชื่อ จนสถาปนาตัวเองเป็นชนชั้นปกครอง ที่คุมทั้งกายภาพและจิตใจของผู้คนได้นั่นเองนะครับเราจะสังเกตได้ว่าวิลฟอร์ดผู้เป็นเจ้าของรถไฟ สามารถสถาปนาตัวเองเป็นผู้ปกครองของสังคมในรถไฟได้ ทั้งการใช้กำลังทหาร การออกกฎหมาย และบทลงโทษต่างๆ และยังสามารถครอบงำจิตใจของคนอื่นได้อีกว่า ตัวเองคือคนที่นำพามนุษยชาติอยู่รอด จนตัวเองคือพระเจ้า ที่ทำให้โลกแห่งรถไฟขบวนนี้ยังคงขับเคลื่อนความแตกต่างระหว่างชนชั้นแบบนี้ที่เกิดขึ้นในรถด่วนขบวนสุดท้าย ส่งผลทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการต่อสู้ระหว่างชนชั้นนะครับ แน่นอนว่าคุณภาพชีวิตที่มันต่างกันราวฟ้ากับเหวเช่นนี้ ต้องย่อมก่อให้เกิดความไม่พอใจในกลุ่มผู้ถูกกดขี่อย่างแน่นอน ที่รู้สึกตัวเองจนมุมเหมือนหมาจนตอก สู้ก็ตายไม่สู้ก็ตาย งั้นขอให้ได้สู้ดีกว่าเพื่อเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ดีกว่าตายเปล่าซึ่งภาพยนตร์ Snowpiercer สร้างจุดแตกหักระหว่างชนชั้นด้วยการทำให้ชนชั้นท้ายขบวน ก่อการปฏิวัติขึ้นในรถไฟ เพื่อปลดแอกตัวเองออกจากโลกแห่งความไม่เท่าเทียม โลกที่มันเสงเคง โดยผมมองว่าความไม่เท่าเทียมนี่แหละครับ คือสิ่งที่น่าจะเป็นใจความสำคัญของโลกในอุดมคติที่เคอร์ติสอยากให้เป็น แม้เนื้อเรื่องจะไม่ได้ฉายภาพให้เห็นโลกหลังการปฏิวัติสำเร็จก็ตามนะครับทำไมผมถึงคิดแบบนั้น ก็เพราะว่านอกจากคุณภาพชีวิตที่มันแตกต่างกันแล้ว เคอร์ติสยังรับไม่ได้กับการใช้แรงงานเด็กของวิลฟอร์ด เพื่อให้เด็กเหล่านั้นทำหน้าที่เป็นเพียงฟันเฟืองชิ้นหนึ่งในระบบอุตสาหกรรม ในการขับเคลื่อนเครื่องจักรให้มันหมุนต่อไป เคอร์ติสจึงได้ตัดสินใจยอมสละบางสิ่ง เพื่อที่จะล้มสังคมในรถไฟที่มันไม่เท่าเทียมนั่นเองประเด็นทางสังคมและการเมืองสุดท้ายที่ผมจะรีวิวผ่านหนังเรื่อง Snowpiercer คือกลไกการใช้การศึกษาเป็นเครื่องมือสำหรับการครอบงำความคิดของประชาชนของรัฐ รัฐในที่นี้เนี่ยหมายถึงนายทุนผู้ควบคุมรถไฟอย่างวิลฟอร์ด เราจะสังเกตได้นะครับว่าในช่วงตู้ขบวนที่เป็นห้องเรียนนั้น มีการเรียนการสอนทางทีวี ที่มีแต่เนื้อหาเกี่ยวกับวิลฟอร์ดและรถไฟของเขา เพื่อเป็นการปลูกฝังเด็กๆว่าอะไรดี อะไรคือสิ่งที่ต้องเคารพนับถือ รวมไปถึงฉากที่วิ่งผ่านกบฏทั้ง 7 คนที่หนีออกจากรถไฟ โดยคุณครูก็จะสอนเด็กๆว่าคนพวกนี้ทรยศนอกคอกไปจากสังคมนอกจากนี้เนี่ยยังมีการปลูกฝังค่านิยมให้กับเด็กๆด้วยนะครับว่าคนชนชั้นท้ายขบวนคือพวกที่ขี้เกียจสันหลังยาวไม่เอาไหนนั่นเองนะครับซึ่งมันสะท้อนให้เห็นถึงการใช้การศึกษาเป็นเครื่องมือในการสร้างประชากรตัวน้อยในแบบที่ตัวเองอยากให้เป็นอย่างแยบยลเลยทีเดียวล่ะครับเพราะฉะนั้นภาพยนตร์ Snowpiercer จึงเต็มไปด้วยประเด็นทางสังคมเศรษฐกิจและการเมืองอย่างตรงไปตรงมาไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนผ่านสังคมจากทุนนิยมในโลกใบกลมๆแบบเก่ามาสู่สังคมทุนนิยมบนขบวนรถไฟซึ่งเป็นโลกแบบใหม่ประเด็นเรื่องชนชั้นและการต่อสู้เพื่อการปฏิวัตินั้นเป็นประเด็นหลักของภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ต้องการนำเสนออยู่แล้วแต่อย่างไรก็ตามภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ยังสอดแทรกประเด็นทางการเมืองและสังคมอื่นๆไว้อย่างเป็นธรรมชาติยกตัวอย่างเช่นการศึกษาที่เป็นเครื่องมือในการปลูกฝังค่านิยมของรัฐนั่นเอง ผมคงต้องบอกเอาไว้ด้วยว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยยังค่อนข้างมีอีกหลากหลายแง่มุมและหลากหลายสัญลักษณ์ที่เราน่าจะเอามาถกเถียงพูดคุยกันต่อได้นะครับอย่างการใช้ไฟของชนชั้นท้ายขบวนในการเอาชนะกลุ่มผู้ปกครองในเงามืดว่าเอาจริงๆแล้วไฟคือสัญลักษณ์แห่งความหวังและจุดเริ่มต้นของความคิดและความฉลาดของมนุษย์ใช่หรือเปล่าใครที่สามารถคุมไฟได้ซึ่งหมายถึงพลังงานก็จะมีความได้เปรียบเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้ว่าทำไมฉากเคอร์ติสตะโกนให้เด็กวิ่งเอาไฟจากไม้ขีดมาให้ตัวเองจากท้ายขบวนจึงถูกดึง slow และฉายภาพอย่างมีนัยยะของการค่อยๆส่งต่อคบเพลิงเพราะนั่นคือการส่งต่อความหวังและพลังของมนุษยชาติในกลุ่มสังคมคนท้ายขบวนหรือไม่ แต่ก็ยังคงมีประเด็นนะครับที่ผมเนี่ยอยากจะส่งให้ผู้ฟังทุกคนเอาไปนั่งคิดนอนคิดนั่นก็คือเราจะสังเกตได้ว่าคนจนคนท้ายขบวนความทุกข์ของพวกเขาคือการมีชีวิตที่ไม่ดีและการไม่มีอาหารกินส่วนคนรวยความทุกข์ของพวกเขาคือความเหงาซึ่งมันเป็นผลจากความเหลื่อมล้ำที่มันสะท้อนออกมาในเชิงจิตใจที่ต่างกันใช่หรือเปล่าน่าคิดจริงๆนะครับจบแล้วครับสำหรับการรีวิวภาพยนตร์เรื่อง Snowpiercer ผลงานเด่นอีกเรื่องจาก Bong Joon-ho ผ่านการวิเคราะห์วิพากษ์และวิจารณ์ในมิติสังคมเศรษฐกิจและการเมืองในวันนี้หากใครชอบหนังแนวนี้ที่แฝงไปด้วยนัยยะและมิติของการเมืองอย่าลืมไปหามาดูกันได้นะครับหรือไม่หากใครดูแล้วเนี่ยก็ถือซะว่าเป็นการเคาะสนิมอีกครั้งนะครับก่อนที่จะไปดู Snowpiercer ในเวอร์ชันซีรีส์บน Netflix นะครับผม หากทุกคนชอบ Politics on Films รายการรีวิวหนังในมิติเศรษฐกิจสังคมและการเมืองแบบนี้สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับว่าใครคิดเห็นอย่างไรมีอะไรอยากเสริมตรงไหนหรือเปล่าจัดมาได้เลยครับหรือถ้าใครอยากแนะนำหนังเรื่องอะไรที่อยากให้เราเอามารีวิวแบบนี้แล้วก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับแต่ อย่าลืมกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับทุกคนสามารถติดตามข่าวสารดีๆบทความดีๆพอดแคสต์ดีๆได้ทางเพจ Facebook YouTube และ Spotify เลยนะครับรับรองว่าการเมืองของทุกคนจะสนุกขึ้นมากกว่าเดิมแน่นอนเจอกันในตอนต่อไปวันนี้ thank you ครับ